สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ สูตรทำน้ำ ขจัดคราบไขมันนะน้ำขจัดคราบไขมัน ซึ่งทำจาก ตัวน้ำหมักสับปะรดนะคะ น้ำหมักเปลือกสับปะรดนะคะ ก็อันนี้เนี่ย ตัวน้ำหมักสับปะรดเนี่ยคือเราหมักยังไม่ถึงเดือนนั้นเพื่อนประมาณสามสัปดาห์ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะไปทดลองใช้ เราก็จะ เอ่อเอาไปลดราดใน ในท่อในท่อน้ำทิ้ง ในท่อซิงค์ที่เราอยู่ในครัวนะ มันก็จะมีคราบไขมันไป จับผนึกอยู่กับท่อ มีกลิ่น บางครั้งก็จะมีกลิ่นกลิ่นขึ้นมา ทั้งใน ห้องครัวและห้องน้ำเนี่ย เราก็จะไปขจัดคราบไขมันแล้วก็ดับกลิ่นนะคะ ดับกลิ่น แต่ก็วันนี้พี่สิริก็จะใช้หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทำนะ ถ้าเพื่อนๆเกษตรท่านใดที่มีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วในบ้านก็ทดลองใช้ นี่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูนะ และตัวนี้ก็เป็นน้ำหมักเปลือกสับปะรดที่ พี่สิริทำเอาไว้นะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเขย่า เดี๋ยวให้เกิดความเข้มข้น เดี๋ยวเราจะเอาไปลดราดในท่อนะเพื่อนๆ เอาไปลดราดในท่อ ที่ ในห้องน้ำ นะ แล้วก็ใน ครัวที่มีคราบไขมัน ในห้องน้ำมันจะมีคราบไขมันของสบู่ใช่ไหมคะ มันจะติดอยู่ตามท่อนะ เราก็จะผสมตัวนี้เอาไปใช้ พร้อมนับน้ำ ผสมกับน้ำนะคะ ห้าลิตร ผสมกับน้ำห้าลิตร นี่ นี่เป็นน้ำสับปะรดเพื่อนๆน้ำหมักนะ ฉุนมาก นะ ไปไล่แมลงก็ได้นะ ในไร่สวนของเพื่อนๆนะ อ่ะ เราก็จะทำการผสมเลย เทน้ำ เอาแต่น้ำนะเพื่อน ถ้วยนะคะ ก็เอาน้ำส้มสายชู ส้มสายชู ตวง ประมาณ สองช้อน สองช้อนทานข้าวนะ สองช้อนแกง นี่เป็นน้ำ หมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็หนึ่งถ้วยเหมือนกัน ถ้วยอย่างนี้ นี่น้ำห้าลิตร เราก็จะไป ราดลงในท่อเลยเพื่อน เสร็จแล้วเราก็นำ ขวดพลาสติกนี้นะคะ ขวดพลาสติกนี้เราก็จะเอามากรอก เอามากรอกใส่ แล้วเพื่อนๆท่านก็เอาไปเทลงในท่อเลย เพื่อดับกลิ่นคาวนะ ลดไขมัน ลดไขมันคราบไขมันที่ติดอยู่ในท่อนะคะ นี่ใช้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องหมักอะไรอีกแล้วนะ ใช้ได้เลย เอาไปรดราดได้เลย ดับกลิ่น ในห้องน้ำ กลิ่นคาวใน ซิงค์ห้องครัวนะคะ จะได้ไม่เกิดการอับ อับชื้นของกลิ่นนะ จะทำให้เกิดมีแมลงสาบแมลงหวี่ใน ห้องครัวนะ ก็ดูไม่สะอาด ก็เอาตัวนี้ไปเทราดใน ท่อน้ำทิ้งได้เลยค่ะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้ว นะ สำหรับ สูตร ใช้ลดไขมัน ลดคราบไขมันนะคะ ในท่อน้ำทิ้งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะ เราก็ไปหาขวด อันนี้ก็เป็นขวด ขวดโค้กน้ำอัดลมที่เราทานนี่แหละเพื่อนๆ เนี่ยเราก็มากรอก นะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะเพื่อนๆ นี่สั้น นะคะ ถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ นำไปทำทดลองใช้นะ ก็ ทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ใครก็ทำได้ค่ะ ลองทดลองดูค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริก็ฝากไว้อีกช่องนะคะ เป็นช่อง Sirirat Organic Garden แล้วก็ช่องสวน พี่สิรินะคะ สวนพี่สิริปลูกผัก นะคะก็ฝากเอาไว้ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่สิริทำคลิปดีๆและสาระดีๆมาให้เพื่อนๆนะเพื่อแชร์ความรู้นะคะเพื่อแชร์ความรู้ในสิ่งที่ท่านรู้ท่านก็แชร์แชร์มาเผื่อนะพี่สิริก็จะเข้าไปรับชมนะคะเข้าไปรับชมแล้วก็แชร์ต่อเพื่อนๆท่านที่ยังไม่รับรู้นะคะ ก็จะเป็นสาระดีๆความรู้ดีๆเผื่อ เพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเราก็เอามาเทรดราดลงในท่อเลยนะคะนี่ ราดลงไปเลย เพื่อกำจัดคราบไขมันดับกลิ่น นะ ลงไปเลย นะคะ ก็เป็นสูตรการทดลองจริงใช้จริงนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้นะเพื่อน เทราดลงไปแล้วทิ้งเอาไว้ ทิ้งเอาไว้สักพักนะ เสร็จแล้วเป็นนั้นว่าเสร็จ